We are always but one step away from the abyss.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมมากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับR9U ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวยอน skin ใหม่นะครับที่มีชื่อว่าเอเลสตรานะครับซึ่งก็เปิดขายที่คูปองที่699นะครับผมก็จะมารีวิวกันให้ดูนะครับผมว่ามันสวยอลังการสักแค่ไหนนะแต่แค่ฉากเปิดตัวเมื่อกี้ก็เอาหน้าซื้อกันไปแล้วล่ะไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เข้าสู่ในเกมกันเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ จะขึ้นไอเทม rune พลังแฝงให้ตามนี้เลยนะครับ ก็อาจจะมองยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ผมเชื่อว่าคุณดูมองออกนะครับว่า rune ไอเทมพลังแฝงของผมจะใช้เป็นประมาณไหนนะ ความสวยงามของ skin นี้ก็ผมให้8เต็ม10นะครับผม ยังสู้ skin มังกรสีทองไม่ได้นะผมชอบ skin นั้นมากกว่า แต่แบบ ท่า warp skin นี้เท่อยู่นะดูนี่สิ เห็นไหม ไงหลบกระสุนด้วยก็ใช้ได้อยู่ แต่เมื่อกี้เห็นใครแวบๆอยู่ในพุ่ม ก็พยายามยิงต่อๆไปนะครับผมเวลาเราเอาพลังแฝงรวยมานะเวลาเรายิงฮีโร่หรือว่ายิงป้อมศัตรูเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มเงินได้ทีละ16เหรียญนะครับผม สูงสุดที่800เหรียญหรือ600เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ฮีโร่ late game สามารถมีของได้ค่อนข้างจะไวนะครับผม ยิงไปครับ แต่มันก็ติด cooldown อยู่นะครับไม่ใช่ว่ายิงแล้วได้ตลอดนะอย่างเช่นเห็นไหมตอนนี้ผมยิงไม่ได้แต่อีกสักพักผมก็ยิงได้ละ นี่ไงเพิ่มมา16เหรียญ แล้วลิงเราก็เก็บ first blood ไปได้ที่เลนบนนะครับผมก็ เจอวิล่าออฟนะไม่น่ายากสักเท่าไหร่ ชิ้นแรกเราก็จะออกเป็น War Boots นะครับผมสามารถทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นนะต่อไปเราก็จะออกเป็นโชลิวเคนนะครับผม เพิ่ม damage ในการโจมตีธรรมดาแล้วก็โบนัส speed attack นะครับผมคือทำให้เราตีไวขึ้นนะ มันก็ค่อนข้างคุ้มนะผมเพราะว่าเราเป็นตัวที่ต้องตีตลอดเวลานะครับ จุดเด่นของยอนนี่ไม่ใช่ที่ skill นะผมแต่เป็นที่ passive ของยอนนะ ก็เก็บ stack ในพุ่มไปเลยนะครับผม แล้วก็เดินหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับ ผมก็จะพลังแฝงที่ว่ายิง creep ทีเดียวตายมาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเอ้ยไม่ใช่อาจจะ มันทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับผม เอาล่ะ ยิงป้อมไปจังหวะนี้ ปึ๊บ ก็ต่อไปนะครับผมก็พยายามโฟกัสอุ้ยแต่ว่าตอนนี้กาลีเขาลงมานะครับผมเขาเวล4แล้วด้วยเวลไวจังเลย mage เรายังเวล3อยู่เลย mage เราไม่ได้ขึ้นไป tag นะครับผมก็ทำให้เราแบบ จนลงไปด้วยนะ ไม่ได้ขึ้นไปเอา wave ตัวเองก็ทำให้ carry จนลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหโอ้โห ยอนก็เอ้ยไม่ใช่สีเทลนะก็ค่อนข้างจะแรงนะครับผม เป็นเพราะว่าเพิ่งโดน buff มานะครับ skill หนึ่งทำให้โจมตีเป็นกายภาพนะ ต้นเกมก็แรงนิดนึง แต่ late game นี่บอกเลยว่าเทวนัทก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ โดน buff ต้นเกมมาแล้วก็กลางเกม late game นะครับผม base damage ค่อนข้างจะเยอะนะจาก skill หนึ่ง แล้วก็ตีมังกรนะครับปึ๊บอิลูเมียรัสได้นะครับผม ก็ทำให้เราได้ object ตัวนี้มานะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็เก็บไปทางหน้าของ Dark Slayer ไปแล้วนะ ก็ เจ้ากันไปนะผม object คนละตัว แต่ผมว่ามังกรช่วงต้นเกมน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับทำให้ป่าเราฟาร์มเร็วขึ้น เราเคลียร์ wave ไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ mage เราก็กลับไปรีนะครับผม ตอนนี้เราก็ยืนเลน2ต่อ2นะ แต่ยังไม่เห็นการีเขาเลย ก็สังเกต minimap ไว้บ่อยๆนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้กัน2ตัว3ตัว3ตัวละเห็นเป้าหมาย หยาน่าจะตายนะครับผม เขาเล่นลึกเกินไปละ เพื่อนไม่ตามด้วยจังหวะนี้ต้นเกมนะเพื่อนเพื่อนห้าวจังเลย เรียบร้อยครับผมวิ ลัดไม่ทัน อิลูเมียก็เก็บ kill ไปตัวนี้ไปได้นะ ก็พยายามรักษาเลือดไว้นะครับผม ก็กดฮิวกดอะไรไป แต่ mana ย้อนนี่ค่อนข้างจะใช้เปลืองนะ เอาแต่ซิปเราโดนลูดตายเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับผมเพิ่งต้นเกมนะ และตอนนี้สกอร์ทีมก็อยู่ที่2ต่อ1นะครับผม การเงินเราก็อยู่ที่2ของทีมนะ ก็ได้อยู่นะครับผม เอนโซก็รวยกับเรานิดนึง เอ้ยแต่จังหวะนี้เจอเทวนัส ได้ไหมได้ไหม เขา flicker ไปนะครับผมเขาอาจจะกลัว CC ของอิลูเมียนะ เขาไม่ได้กลัวเราหรอก damage เรายังแบบ เศษเลขอยู่นะตอนนี้ ยังไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ เป็นเพราะ rune แล้วก็ item ด้วยนะครับผม rune เราก็เป็น rune Rampage 10นะ มันจะทำให้เราแรงช่วง late game นะครับผม ก็ถือซะว่าเป็นฮีโร่ late แล้วก็ late ให้สุดเลยนะครับ ได้ rune ได้ item มาก็ ซัดรัวๆเลยนะ ยิบเน็ต late game นี้ผมให้2ชุดพอนะ ตายเลย แบบยิงแบบ2ชุดแบบรัวๆตายแน่นอนนะ และจังหวะนี้ลิงเข้าไปเล่นลึกมากแต่โล นี่ไง เราก็ยิง missile ไปลัดวูคองมาได้นะครับผม แต่วูคองแล้วก็โดนเทลนัสเก็บไปนะ ตอนนี้การเงินก็ค่อนข้างจะดูดีนิดนึง เพราะทำให้เราแบบ ได้ kill ช่วงต้นเกมนะครับผม เก็บ creep เก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้รอดแม้แต่ตัวเดียวเวลาเล่นยอน การมี item สำคัญที่สุดนะ แต่เลนกลางเรากำลังจะแตกจังหวะนี้ wave เราก็ชนด้วย กลางไม่น่าทันแล้วนะ เอนโซเขาไม่ได้เคลียร์กลางให้ แต่เราก็ต้องกลับมากันเลนก่อน เราช่วยเคลียร์ไม่ได้นะครับ ตามจริงเล่น carry ก็ยืนอยู่ในเลนไปเลยก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเติมนะ ถ้าเกิด carry เขาไม่ได้ไปไหนนะ แล้วจังหวะนี้อยู่เลน2ต่อ2นะครับผม ถ้าเวลาจะยิงคนช่วงต้นเกมเนี่ย รอลิงก์ของซิปไปก่อนก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ยิงไม่ถึงว่ะ เวลาลิงก์ของซิปเนี่ยไอที่น้ำลายมันเนี่ย ก็คือถ้าเกิดมันไปลิงก์กันใช่ไหม damage มันจะคูณขึ้นไปนะครับผม ตัวละ 60% มั้งครับ เวลาโดนนะ ค่อนข้างแรงทีเดียว ยิงไปจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บ จะตายแน่นอน จังหวะนี้หยานเรียบร้อย ตายไปนะครับผม ยิบเน็ตเปิดติเรียบร้อยครับผมเอนโซก็เก็บไปได้นะเราก็ได้ kill หยานมา1 kill นะครับผม บอกเลยว่าทรงพลังแน่นอนนะ late game และจังหวะนี้เทวนาถอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะเพื่อน แต่เรา damage เรายังน้อยน่าจะตีป้อมยังไม่ได้นะครับผมรอ wave นี้เข้าก่อนนะ ซัดเลยครับผมยิงป้อมไปนะ ยิ่งเราได้ป้อมตอนช่วงต้นเกมไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับผม ผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าสลับนะ เพราะเลนบนเราก็ไม่มีที่ยืนให้เราละ เดี๋ยวเราเล่นเลนล่างรัวๆเลย ก็พยายามเก็บ object ให้เพื่อนนะผมเพื่อนเราก็เก็บไปทางด้านของ Dark Slayer อยู่นะ เราก็ตีมังกรไปเรียบร้อยครับผมได้มังกรมานะ จังหวะนี้ เอนโซกับลิงก็กำลังตี Dark Slayer อยู่นะครับผม ทำให้เราได้การเงินที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะเนี่ยเก็บ Dark Slayer มาได้ละ ก็พยายามเก็บ creep ให้ได้เยอะๆนะครับ buff ฟ้าเขาน่าจะขึ้นอีกไม่นานนะผมเพราะว่า creep ตัวนี้ขึ้น buff ฟ้ามาแล้ว ก็ขออนุญาตขโมยป้อมนี้ไปก่อนนะผมแล้วค่อยกลับไปเอา buff ฟ้านะ ยิงไปยิงไป เอ้ยได้ creep ไหมโอเค เวลาเราได้ kill creep เนี่ยมันจะทำให้การเงินเราดีดขึ้นไปอีกประมาณ เยอะอยู่นะครับถ้าเกิดรวมๆกันทั้งเกมนะถ้าพากไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าเพิ่งหายเป็นหวัดนะเพิ่งกลับมาพากคลิปก็พากได้ประมาณนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้เลนล่างเอ้ยเลนบนเราก็ค่อนข้างจะนัวกันนะแต่เราจะขโมยป้อมล่างอีกป้อมนะสิ ได้ไหมเอ่ยจะมีใครมากันไหม มีการรีกับยิปเน็ตมากันนะครับผมจังหวะนี้น่าจะได้เล่นแล้วซัดรัวๆเลยครับ เอฟเฟกต์ skin นี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะผมชอบเวลายิง รัวดิ ปึ๊บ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 ยิงไปยิงไป double kill มานะครับผม แต่เลือด creep เหลือประมาณนี้ป้อมจะแตกให้เราไหม อุ้ยแต่เทลมาจังหวะนี้เรียบร้อยไหม น่าจะเรียบร้อยคู่เรียบร้อยครับผมก็ตัดภาพมาตอนนี้เลยนะ ไม่อยากให้เราเกิดกัน แล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาเก็บ Infinite Slayer ไปได้นะครับผมหรือว่า Dark Slayer เวล 2 นะ เราก็มาทำการเก็บเจ้าตัวมังกรนี้เลย Holy Light Dragon นะครับผม มังกรเลเวล 2 นะ กาลีก็พยายามจะยิงมาเคลียร์ creep นะส่วนเราไม่ต้องสนใจครับเราพยายามให้เพื่อนไปกันเลนนู้นกันซะมากกว่านะ ถ้าเพื่อนกันไหวที่เลนนู้นเลนเราค่อนข้างจะเล่นง่ายนะผมเพราะว่าป้อมเขาเหลือป้อมเดียวแล้วนะ เผลอๆถ้าเกิดเราตีป้อมนั้นแตกแล้วก็สามารถกิ้งไปจบเลยได้นะครับผม ให้ซิปอม creep มานะและจังหวะนี้วีล่าเรียบร้อยครับผม โดนเราซอยไปนะซอยไปกาลีโดนซอย ซอยไปอีก น่าจะทันอยู่นะครับ เฮ้ยทัน โอ้ flicker พร้อมกันนะครับผม หยานก็ไม่ไหวกับเรานะตอนนี้เราค่อนข้างจะรวยนะผมได้ซิลิสติงมาแล้ว ต่อไปเราก็จะออกเป็นไอเทมใหม่นะผมอย่างไอเจ้าธนูฟ้าเนี่ยที่ว่าได้ค่าเจาะเกราะเหมือนมุรามาสะนะ อุ้ยแต่เทลมาโอ้โหยิงแรงมากจังหวะนี้ซิปก็พาเรากิ้งออกไปก็ play safe ไปได้นะครับผมช็อตนี้ เอาฟิวเดอร์ซันไปกิน แล้วจังหวะนี้โอ้ไม่น่าเลยเราเจอหยานว่ะจังหวะนี้ตายแน่เลย เรียบร้อยครับผมโดนสวนนะหยานโดนสวนตายเลย เฮ้ย รอดอยู่แต่ซิปกับเรารอดอิลูเมียไม่รอดเฉยเลย เก็บฮิวสักหน่อยดีวะ โอเคไม่เป็นไรเพื่อน กลับบ้านก่อนดีกว่าไหมเนี่ย นี่เป็นไงท่า warp ผมว่าสวยดีนะ skin นี้ นะ กดเลิก warp เองเฉยเลย ท่า warp ก็สวยดีนะครับแต่ผมว่า skin มังกรสวยกว่านะ skin มังกรที่ว่าเป็นสีทองผมชอบ ยิงไปจังหวะนี้ปุ๊บโดนนะครับผมได้เงินมา นิดๆหน่อยๆ16 บาท ตี buff แดงไปขอแดงได้ไหมเพื่อน เฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังมีอยู่ เฮ้ยจะเทคเราวีล่าไหวอยู่นะ นี่ไงโดนไปดิ เขาตายก่อนนะไม่งั้นเราน่าจะตายแทนละ และจังหวะนี้ลาช็อตเรียบร้อยครับผมได้ทางด้านของเทลนามานะเก็บ double kill ไปในจังหวะนี้ แล้วก็เดินไล่ซอยต่อนะครับผม damage เราค่อนข้างจะเวอร์แล้วนะตอนนี้ เขายิงอีก หยานว่าไงหยาน โอ้ยแต่ M16 มาจังหวะนี้ไม่น่าไหวนะครับ เดินหลบ skill ไปก่อนนะ ลูดไปลูดไปสิลูดไปลูดไปเอาลูดเรียบร้อยครับผมบอสแบดนะ ยิมเน็ตบอกโอ้โหนี่กูแทงจริงไหมเนี่ยโดนยิงนิดเดียวตายเลย เขาเดินแหลมออกมาแป๊บหนึ่งเขาตายแล้วนะครับก็เป็นเพราะว่ายิมเน็ตเขาเป็นตัวที่ mobility ค่อนข้างต่ำนะถ้าเกิดไม่มี stack ให้เก็บนะครับผม ยิมเน็ตเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อมีวงไฟนะครับแต่จะไม่เก่งเรื่องที่ว่าการเดินแบบเข้าพุ่มหรือเดินไปโซนพื้นที่นะครับผมแบบว่าโดน kite ฟรีแบบเมื่อกี้นี้ยิมเน็ตไม่ชอบมากเลยนะ ใครที่เล่นต้นไม้ของพ่อก็ควรระวังไว้นะผมข้อนี้ ก็เก็บ Holy Light Dragon ไปต่อนะอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อยครับผมได้มานะ ก็ได้มาพร้อมธนูฟ้านะครับผมเจาะเกราะ 40% นะ 45 หรือ 40 เนี่ยแหละ ค่อนข้างจะแรงนะเราเดี๋ยวต่อไปเราออกเป็นดาบแดงเลยนะผมเชื่อใจซิปนะซิป กันเราไหวอยู่แล้ว ตอนนี้ใครเดินมาไหม ยึกยักหน่อยเดินไปเดินไป ไม่มีอุ๊ย passive หมดยิงป้อมได้นิดนึง ไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อนเชื่อเรา ยิงไปนะผม ลูดไป โอ้ยเนี่ยโดนลูดไปชุดเดียวเองนะน่ะ แต่คีหมดว่ะจังหวะนี้ โอ้ถ้าเราลูดคนน่าจะตายไปแล้ว เสียดายจังเลย ลิงเราก็เก็บวิล่าไปได้อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> วิล่าค่อนข้างจะแพ้นะครับผมลิงถ้าเกิดวิล่าไม่ได้กด2รัวๆนะ แบบลิงเข้าไปทุบ ulti ตุ้มทุบตายนะครับผม ยิงไปจังหวะนี้โอ้โหยิมเน็ตบอกไม่ไหวแล้วแรงมากโอ้โห2ชุดเกือบตายนะครับผมแต่โดนไม่เต็มชุดนะโดนถากๆนะครับผม ก็ยิงป้อมไปนะครับอุ้ยเลือดป้อมเลยแค่นั้นเองชุดเดียวก็แตกแล้ว จังหวะนี้ใครจะมากันไหม มีเทลนัสเปิด skill หนึ่งมาโอ้โห ulti โดน3ตัวสวยจัด แต่ก็เข้ามาเล่นไม่ได้นะผม ฝั่งเราเยอะกว่านะ ไปเคลียร์ creep ไป อยากได้ป้อมล่างก่อนกลับอ่ะนี่ยิบเน็ตห้าหรอห้าหรอเรียบร้อย เทลนัสจะอยากเป็นรายต่อไปไหมเพื่อน เรียบร้อยครับผมได้ป้อมมาแล้ว ลูดไป flicker นะครับผมตอนนี้เขาเสีย flicker ไปแล้วนะ ถอยก่อนดีไหมเพื่อน โอ้หยานอติมาแต่สวนเก็บไปได้นะครับผมหยานอติช้านะเขามาฝึกเล่นนั่นแหละเราก็มารีวิว skin แล้วจังหวะนี้ตรงกลางเหมือนว่าจะมีประเด็นนะครับผมแต่เราก็กลับไปรีเลือดก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะ เซฟไป แล้วจังหวะนี้เราก็กลับมาเก็บ Dark Slayer นะครับผม God Slayer สิตัวนี้เป็น Dark Level 3นะก็จะทำให้เรา spawn ในเจ้า Dark ตัวเนี้ยออกมาในเลนได้นะครับผม เพื่อนๆสังเกตที่วงกลมนะครับผมเวลาเดินไปเลนไหนมันก็จะขึ้นเลนนั้นนะอย่างเช่นปล่อยที่เลนกลางอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วจังหวะนี้ขายสลิสติงออกนะครับผมว่าผมจะออกเป็นดูดเลือดใหญ่นะครับ เลือกของนานนิดนึง เอาละ ซื้อชิ้นนี้ไปนะครับผมทำให้เราดูดเลือดในไฟได้ดีขึ้นนะแต่เราอาจจะโดนซีซีได้เยอะขึ้นนะครับผมหลังจากที่ออกไอเทมชิ้นนี้นะ
My memories as a human ended in the year 3007 of the old star calendar.
เพราะว่าเราไม่มี สลิสติงแล้ว กดซื้อสิ โอเคกดซื้อล่วงหน้าเรียบร้อยโผล่มาอีกทีเพื่อนจะตายหมดแล้วไหมเนี่ย โอเคเพื่อนยังอยู่นะครับผมเราก็ได้ดูดเลือดใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้เราก็เดินเข้ากลางกันดีกว่านะ
A new world is shaping.
และเหมือนว่าจะมีไฟกันเกิดขึ้นนะครับผมตรงกลาง ลูดไปหนึ่งปืดยิบเน็ตบอกโหเลือดหายไปไหนโอ้โหแต่การรีมาอย่างนี้เราก็เจ็บนะครับผมเป็นเมจที่ว่าระยะค่อนข้างจะดีนะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมยิบเน็ต โดนเก็บคิวไปนะโอ้โหวีล่าหายอย่างไวเลย วีล่าบอกอะไรกันนี่เอ้ยแต่ซีฟอมเราเข้าอย่างนี้ไม่มีเคียวไม่มีเลยเลย แต่เทรดไหวครับผมดูเลือดใหญ่ ดูเลือดใหญ่ช่วยชีวิตนะ ค่อนข้างจะดีเลยไอเทมชิ้นนี้ ยอนคุกวงไฟแล้วแบบมีดูเลือดใหญ่นี่คือแทบจะเป็นอมตะเลยนะครับผม ดูดเลือดคืนค่อนข้างจะเยอะนะ
น่าจะเอ็นแล้วนะครับผม ลิงเจ้านี้ลิงทุบไปทุบไปเรายิงไปติดเกียวปุ๊บ ตายไปนะผมเทวนัท ก็ victory ไปนะครับผมเกมนี้แล้วก็เป็นผู้ชนะนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ R9U ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน